สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับโหน่งปากช่องนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะฮะก็ หลายๆคนก็จะเริ่มชอบปลูกต้นไม้กันในช่วงเวลานี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ประหยัดเวลาในเกี่ยวกับเรื่อง การรดน้ำต้นไม้นะครับ วันนี้ผมก็จะมี ไม้สวยงามอีก ชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าฤาษีผสมสีนะฮะ ฤาษีผสมสีตัวนี้มีหลากหลาย สายพันธุ์มากเลยนะครับ แล้วก็หลายสีมากเลยนะครับ มีส่วนใหญ่ก็ โอ้เยอะที่ผมมีอยู่ก็ประมาณ 30-40 สายพันธุ์นะฮะที่ผมมีปลูกไว้เล่นๆดูนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆ วิธีการขยายพันธุ์ของเขาซึ่งง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นอาชีพได้ด้วยตอนนี้ผมก็ขายอยู่ กิ่งละ 10 บาทถึง 20 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราเลือกไว้ก่อนเลยนะครับ ต้นพันธุ์ที่เราจะทำการขยายนะครับ 2 กรรไกรนะครับผม 3 ดินนะฮะ 4 น้ำใส่แก้วนะครับผม ที่ผมมี2อย่างเนี่ยเหตุผลเพราะว่าในการขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยนะครับที่ผมใช้อยู่ที่ผม ทำอยู่เป็นปัจจุบันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือการชำแบบใส่ดินเลยนะฮะ ก็คือใส่ดินธรรมดานี่แหละ แล้วก็เอาใส่กระถาง4นิ้วเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาแก้ว4นิ้วมาใส่น้ำนะครับ นี่คือการชำน้ำนะฮะ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ไม่อยากให้เสียเวลานะครับ เราเลือกต้นพันธุ์มานะครับ ต้นพันธุ์มานะฮะเราเลือกเลยว่าเราจะเอากิ่งไหนนะครับ เราก็เลือกกิ่งที่มันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะฮะ เราก็ตัดออกนะครับผมกิ่งที่สมบูรณ์นะครับ คือ ตัวนี้ นะครับ เราก็ตัดออกไป ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อน ไม่ว่าจะตัดเป็นยอดอย่างนี้นะครับ ยอดอย่างนี้นี่ยอดอย่างนี้ หรือ จะเป็นเฉพาะกิ่งอย่างนี้ ตัดเฉพาะตรงเนี้ยนะครับ อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาในส่วนอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือจะชำติดเหมือนกันนะครับ ผมเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะชำติดง่ายนะครับ นะฮะ นี่อย่างนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปเสียบลงดินธรรมดาปกตินี่แหละครับ เสียบลงดินธรรมดา ส่วนวิธีการชำน้ำเราใส่น้ำประมาณ เศษ1/4ของแก้วนะครับผม คือเราต้องดูด้วยว่าแก้วของเขา เขาเรียกว่าอะไรนะ ลำต้นของเขาเนี่ยมันจุ่มน้ำหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาจะมีรากงอกในน้ำนะครับ นี่แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวลืมไป <coughs> ดึงใบออกหน่อยนะครับ มันจะได้สวยๆนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนี่นะครับ รากของเขาก็จะอยู่ในนี้ หลังจากนั้นเราเอาไปไว้ในที่ ร่มนะครับร่มนิดนึงนะครับ เอาไว้ในแสงแดดที่มี ลำไรลำไรนิดนึงอ่ะแต่ของผมเนี่ยจะเน้นเป็นร่มเลยนะครับ ผมผ่านไปประมาณสัก7 ถึง 10 วัน7 ถึง 10 วันนะครับ7 ถึง 10 วันนี่ถ้าเกิดชำน้ำเห็นไหมฮะ รากเขาจะเริ่มออกมาแล้วออกมาเยอะด้วยเห็นไหมครับ ถ้า ตรงไหนที่เขาถูกน้ำเนี่ย เขาก็จะรากออกมาเลยนะครับ เห็นไหมคือ ขยายพันธุ์ง่ายมากนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปชำดินได้เลย เอาไปปลูกได้เลยนะครับ เอาไปปลูกได้เลย แต่ ที่ผมไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ยเพราะว่าผมว่ามันเป็นการทำงานหลายหลายขั้นตอนเกินไปนะครับ หรือว่าเราจะปลูกไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมมันเป็นการทำงานหลายขั้นตอนเกินไป ผมเลยไม่ค่อยนิยมในส่วนของการชำน้ำนะครับ ส่วนถ้าเราชำดินนี่เป็นยังไง 7-10 วันนะครับเขา เรียกว่าอะไรนะเขาจะ พร้อมที่จะเจริญเติบโตเลยครับเราก็แค่ถ้าเกิดเราอยากจะให้เขาโตกว่านี้เราก็แค่เปลี่ยนกระถางนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่เปลี่ยนหรอกครับ เพราะว่าผมก็ อยากให้เขาแบบว่าเวลาเราปลูกแล้วเนี่ย วางชิดๆกันเนี่ยก็ด้วยกระถาง4 นิ้วเนี่ยผมว่ามันเป็นพุ่มเป็น landscape ที่แบบสวยสวยมากกว่านะครับผมนะฮะ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้ที่ชื่อว่า ฤาษีผสมสีนะครับ เป็นไม้ประดับอีกไม้หนึ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหน ที่สนใจอยากจะได้สายพันธุ์ดีๆ หรือว่าอยากจะมีสายพันธุ์ที่เอาไว้ไปปลูกนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับที่ 089 712 4949 นะครับ ก็มีสายพันธุ์แบ่งมาให้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ แจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะครับ ไม่พลาดคลิปในที่ผมทำ อย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะทำแล้วกันนะฮะแล้วก็เราจะได้ไม่พลาดนะครับ ในการที่เรา ส่งสื่อสารข้อมูลกันดีๆ อย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย